GREAT Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับนิทรรศการ Tapestry of Life โดยคุณปิ๊บรวิชญ์ เทิดวงส์ที่ 333 Anywhere เป็นเหมือนการบันทึกรวบรวมเรื่องราวอารมณ์และความรู้สึกในแต่ละวันของตัวศิลปิน ผ่านงานศิลปะแบบนามธรรมที่ไร้รูปทรงไร้แบบแผนและกฎเกณฑ์ จากประสบการณ์การใช้ชีวิตการตกผลึกทางความคิดและตัวตนในช่วงเวลาที่ผ่านมาของตัวศิลปินเองนั้นทำให้ค้นพบว่าท้ายที่สุดแล้ว ตัวตนที่แท้จริงอาจเกิดจากการปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ที่ไม่ต้องไปกำหนดควบคุมใดๆ เพียงแต่เฝ้าดูคอยเลือกและตัดสินใจ เช่นเดียวกันกับกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ศิลปินมีความเชื่อว่าเขามีหน้าที่ในการสร้างเหตุให้เกิดขึ้น และปล่อยให้อารมณ์และความรู้สึกในขณะนั้น พาเข้าสู่สภาวะเลื่อนไหลหรือ Flow State เกิดเป็นปรากฏการณ์การทับซ้อนของสีและพื้นผิวที่มีความเฉพาะตัวของแต่ละชิ้นงาน และกลายเป็นความงามที่ไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้าในที่สุด ซึ่งผู้ที่สามารถจบเพจหรือบอกได้ว่างานแต่ละชิ้นนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วหรือไม่มีเพียงตัวผู้สร้างสรรค์ผลงานแต่เพียงผู้เดียว นิทรรศการจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2565 ที่ 333 Anywhere
Tapestry of Life นะครับก็คือเรื่องของการถักทอ ทั้งหมดให้กลายมาเป็นชีวิตของผม ก็คือการทำงานในแต่ละวัน รวมระยะเวลา 1 ปี กลายมาเป็นทั้งหมด 40 ภาพนี้นะครับ เทคนิคคือ ใช้อะคริลิกแล้วก็เกรียงในขนาดต่างๆ บนผ้าใบ นะจะมีขนาดของภาพต่างๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบบางทีก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันทำแต่ละวันแต่ละช่วงเดือนนะฮะอารมณ์มันเปลี่ยนตลอด งานทั้งหมดอันนี้เรียกว่านามธรรมคืองาน abstract นะครับ จะมีสีสันบ้างจะเป็นแบบว่า เป็นแบบคุมโทนบ้างอะไรบ้างก็เป็นไปตามที่เห็นนะฮะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ในส่วนนี้คือส่วนของตัวเรานะ แต่ส่วนของผู้มาชมอ่ะ ผู้มาซื้องานอ่ะก็ชอบไม่เหมือนเรานะ มีมุมมองไม่เหมือนเราอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นรูปทุกรูปมันมีคุณค่าของมันเอง มันอยู่ที่คนทำว่าทำแบบไหนทำจริงใจไหมทำแบบเต็มที่ไหมจริงใจไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการแบบว่า ปลดปล่อยไหมมีความเป็นอิสระในรูปไหมมันต้องอิสระจากคนทำก่อนอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น โชว์ที่ Warehouse 30 ซอยเจริญกรุง 30 นะครับ ก็จะแสดงไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม ที่นี่ปิดทุกวันจันทร์ อย่ามาวันจันทร์นะครับ ก็มาได้เลยนะครับ มาได้เลยตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น นะครับ 11 โมงเช้าถึง 6 โมง
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ GREAT Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม